วันนี้เราจะมาเล่นเกม Avatar World พี่ออกเลย
ไปไหน
พี่จะไปแต่งแบบบ้านพี่ โอเคทุกคนวันนี้เราจะมาแต่งสัตว์เลี้ยงแบบจริงจังแล้วนะคะ สลือตั้งแต่อันแรกเลย แต่อันสุดท้าย
มันจะแต่งบ้านเราหรือแต่งบ้านของ
แต่งบ้านเธอ
เอ้ามันออกไปของมันแล้วเหรอ
ออกไปแล้ว
เอาไม่สร้างห้องอ่ะ
ก็จะสร้างมาสัก
ไม่ไม่ไม่สร้าง
แล้วพี่ควรอะไรบ้าง จะเอาของเล่นมันไปด้วยไหม
ไม่
โอเคค่ะทุกคนนี่ปอกคอให้น้องด้วย ผัดอาหารสุดน่ารักไปหมดแล้ว เอาอาหารไปเยอะๆค่ะทุกคน อาหารที่เป็นประโยชน์ต่อน้องนะคะ ซูชิ ให้ครูแม่มาถือนะคะ ครูแม่ อืม ของเล่นจ้ะ I can't say die all the time. Because I'm a man. Ooh, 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 die. โอเคเรารีเซ็ตเกมแล้วนะคะทุกคน จะจริงจังสักทีเพราะว่าสัตว์หายตลอดเลยนะคะ อืมเอาไปตุนไว้เยอะๆ อย่างละหนึ่ง อย่างละหนึ่ง อย่างละหนึ่งนะจ๊ะ อ้าว ออกไม่ได้ อืม ธัญพืชธัญเพชรให้มันกิน ก็โทษทีโทษทีโทษที ผิดสีคนมีเจ้าครอง ก็โทษทีที่ผิดดีตราตรองว่าขอร้องว่าก็สู้สิ่งสิ่ง โอเคค่ะทุกคนเราจะไปเอาแบบว่า อืม ตู้ฟักนะจ๊ะ ตู้ฟักนะจ๊ะ ไปเอาแบบว่าถาดอันนั้นทุกคน เพราะว่าถาดอันนั้นมันเอาไว้สำหรับใส่สัตว์ เราจะเอาสัตว์เยอะๆนะคะ มาเขามีเขามีหัว อะโทษทีโทษทีโทษที สูงคนเจ้าของ โทษทีที่ได้ตราตรอง ว่าขอร้องว่าก็สู้สิ่งสิ่ง ก็หนูไม่รู้ มีแฟน ถึงมาดแมนสุดเฉียบมีเพลง หนูไม่รู้ว่าแฟนมี หน้าเขามี เขามี ถือได้ไหม หนูถือได้ไหมลูก ถือไม่ได้เหรอลูกฮะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรจ้า ถาดอาหารไปเยอะ เพราะว่าบ้านเราขาดแคลนถาดอาหาร เราจะไม่เอากระต่ายสีขาวไปนะทุกคน เพราะมันน่ากลัว เดี๋ยวสัตว์สัตว์น้องๆสัตว์ในบ้านเราจะแตกตื่นกันหมด ไม่เอาไป แตกตัวกันหมด ปลาน่ารัก ปลาน่ารักมากดูทุกคนดูปลาโคตรน่ารักเลย ปลาว่ายน้ำในกระบะทรายโอบาไปแล้ว เอาไปเยอะๆเลยเท่าที่จะทำได้นะทุกคน หมดหรือยัง หมดแล้วนะคะ โอเค อีแม่เอ้ย อีแม่ โอ้ ทุกคนลืมไป เราต้องไปเอาแบบ พวกโซนนั้นก่อน ไม่ใช่ ไม่ใช่ โซนนี้หมดแล้ว เหลือแต่โซนแรกนะทุกคน โซนแรกอะไรมันจะทำยากนิดหน่อย ล็อกไปหมดเลย ล็อกไปซะทุกอย่าง แม่ขา แม่ขา มันไม่มีวันเต็มนะคะทุกคน คือกระเป๋าโดราเอมอนนะทุกคน แบกสัตว์เลี้ยง ตั้งชื่อให้ทีละตัวเลยดีไหมทุกคน ใครอยากให้ชื่อตัวไหนชื่ออะไรนะคะทุกคน สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ และถ้าใครรู้ทริคอะไรว่ามันอยู่ไหนอะไรยังไงสามารถบอกได้นะคะทุกคน ต้าเจียงเจียวอียูต้าเจียงเจียวต้าเจียงเจียวอียูต้าเจียงเจียว ต้าเตียงต้าเจียงเจียวค่ะทุกคนต้าเจียงเจียวสตรอเบอรี่มรกตชิคกี้พายชิคกี้พายเอาน้ำไปเยอะอ่างอาบน้ำอ่างอาบน้ำผ้าเช็ดตรงผ้าเช็ดตัวหมดเลยเอาไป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 หมดเลยค่ะไปหมดเลยเอาไปหมดเลยเอาไปหมดเอาไปหมดเลยก็เอาไปหมดเลยค่ะไปหมดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ทุกคนคือแบบว่าเราทรหดกับอะไรแบบนี้มากนะอืมเราจะที่นี่ใส่ปลาส่วนต้นนี้ใส่เต่านะทุกคนรบกวนค่ะดงรบกวนรบกวนโอเคล็อกอีกเช่นเคยมันคือไข่อะไรเราก็ไม่แน่ใจทุกคนแต่ตอนนี้เราอยากได้สองอันนี้มากป้ายังมือว่างโชคดีป้ายังมือว่างป้าถืออันนี้ไม่ได้เหรอหรือยังไงคะป้าอืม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 คุณแม่คุณแม่ ขออภัยค่ะทุกคน คุณยาย ทำตัวหรูนะไม่ใช่เหรอ ถือให้หน่อยไม่เป็นไรหรอก ถือให้นิดหน่อยหน่อยไม่เป็นไรโอ้ยเด็กนี่ เออถือซะว่าที่ป้ามา โอ้ยคะ กลับไปให้เกลี้ยงเลย ยำตัวยำตัวยำตัวยาเรสโตเรสตาโตยำตัวยำตัวยา เด็กน้อยกระทะทองกระกระทะทองกระกระทะทอง กระทะกระทะกระทะ กระทะกระทะทอง โอเคแกทุกคนกลับไปจัดบ้านกัน แจ็คเป็นคาวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย แจ็คช่วยรู้จักกอยแจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยอาคนมาคนละมวย ต้องลงตามผาต้นต้นกล้วยหอคอยอยู่เกาะกลางห้วย จะมาถึงโอ้ my god ไม่มีสะพานทอดโอ้ว่ายน้ำไม่เป็น ร้องโอ้ my god เจ้าหญิงคุณคงจะไม่รอด สะพานทอดโอ้ ผมว่ายน้ำไม่เป็น ผมว่ายน้ำไม่เป็น ครับ ไม่ติดลิขสิทธิ์ก็ดีแล้ว ติดลิขสิทธิ์ก็บุญหัวนะคะ อ๋อคือถ้าเราไปตากแดดเขาจะฟักให้อัตโนมัติเลยทุกคนเนี่ย อ๋อถ้าเราไปตากแดด มันอันนี้ทุกคน โอเค อู้เบอร์กดออก โอเค จัดเรียงบ้านมันก่อนครับ ห้องของน้องนก เจ้าหญิงคุณคงจะไม่รอดเกาะกลางไม่มีสะพานทอด เออผมว่ายน้ำไม่เป็นครับ เอาสัตว์ที่ไม่ต้องวิ่งเล่นไปอยู่กับน้องนก โอเคค่ะทุกคน นี่ครับ นี่นี่นี่ Excuse moments later. Excuse moments later. โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวคลานเดี๋ยวไปกินหนูก่อน เอาไว้ในนี้ มันคงไม่กินปลาหรอกนะทุกคนเนาะ ใช่ไหม ทีนี้ค่ะ อันนี้ของนกหรือเปล่าหรือของแมว น่าจะของ แมวนะคะทุกคน กระบะอันนั้นล่ะทุกคน กระบะถือสัตว์ไปไหน ไปลืมอยู่ที่นั่นหรือเปล่า กระบะถือสัตว์ กระบะถือสัตว์ ก็ไม่ลืมนะทุกคน เราไปลืมไว้ที่ไกลๆหรือเปล่า โอ้นี่ไง เจ้าหญิงคุณคงจะไม่รอด เกาะกลางไม่มีสะพานทอด เออ ผมว่ามันเป็น ตกใจ คนคงจะไม่ใช่สุขใจ แต่คุณเป็น เดี๋ยวพี่นะเรามาแต่งหน้าลูกแบบสวยๆนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพยายามหาสัตว์เท่าที่เราจะทำได้เท่าที่สุดนะทุกคน คุณลุงไปพูดอะไรในนั้นฮะ คุณลุงฮะ อืม คุณลุงนี่ทำงานกับเรามานาน โอเค ให้มันอยู่ฝั่งในสุดดีกว่าให้พวกนี้มันอยู่ข้างนอก เราไปมาจนเกลี้ยงแล้วนะทุกคนไม่รู้มันจะยังเหลืออยู่หรือเปล่า ถ้าเหลืออยู่คือไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแหละ หมาอยู่ไหนได้บ้างนะหมาอยู่ไหนได้บ้าง อืมหมาอยู่ไหนอะทุกคน โอ้ my god โอเคค่ะทุกคน เหมือนคลิปนี้เราจะไม่ค่อยพูดนะทุกคน เพราะว่าเราต้องใช้สมาธิกับการแต่งอะไรต่างๆ ขาดอาหาร หยิบของออกมาให้หมดนะทุกคน เราจะสุ่มหยิบออกมาว่าเราจะได้อะไร ได้นมปลาได้พรม อืม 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 หยิบออกมารัวๆ หยิบออกมารัวๆค่ะทุกคน หยิบออกมารัวๆ อืม หยิบออกมารัวๆ ออกมารัวๆ ร้องโอ้มากอด ร้องโอ้มากอด วางไว้หัวกระไดเลยค่ะ หัวกระได ไว้แถวๆนี้ นี่ครับ โอเคทุกคนนี่ น้องปลาจะขาดอากาศออกซิเจนแล้ว เฮลมีช่วยน้องปลาด้วยทุกคน แรงมกค่ะแรงมกค่ะ นี่จะทุกคน เอาแมวไว้ตรงนี้ มันเยอะเกินคือไม่รู้ว่าจะเอาไว้ที่ไหน เตรียมฟักเอาไว้ตรงนี้ โอเค ลองดูซิทุกคนว่าไข่นี้มันจะฟักไหม โอเค น้องเราบอกว่าเด็กๆเกมเมอร์บอกว่าต้องรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราไม่แน่ใจว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเกมหรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน นี้นะทุกคน อันนี้เฮาก็บ่แน่ใจเหมือนกันนะคะ กระต่ายลอยคอ น้ำท่วมเมฆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหากรงให้น้องอันนี้อยู่เพราะว่าน้องมันจะอยู่ไม่พอ ซนแมว อืม อืม ปฏิปติยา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  อี พี หน้าอยากให้เราทำอะไรทุกคนก็สามารถบอกได้บอกเราได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย